Oh no, I gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul, but babe, how could I know you're cold? Shame on you, should have seen what you were like.
น้องนกไม่อยู่กันแล้วนะคะ ไปหมดแล้ว
Got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost, survived it. Now you're all.
นี่นะหนูเอาขนมนั้นมาจากไหน ซื้อมาเหรอ ไม่เพื่อนให้เหรอ อ๋อ ถึงว่าแบบไม่เคยเห็นขนมรุ่นนี้ เอานี่แม่หมาไม่เคยเห็นจริงๆนะหน้าตาแบบเนี้ย โอกินาวะเหรอ อ๋อ เพื่อนไปเที่ยวมาเหรอ อ๋อ เพื่อนเขาใช้วันหยุดลาเกชั่นที่ว่าสามารถหยุดโดยไม่ถือว่าเป็นวันหยุดอะไปเที่ยวโอกินาวะมา ถือว่าไปเรียนรู้ลาเกชั่นคือ learning vacation อันนี้ก็คือเป็นรสสับปะรดที่มีขายเฉพาะที่โอกินาวะเท่านั้นนะ วันนี้หนูจะไปไหนหรือเปล่า มาม่าไม่รู้จะไปไหนเลยอะ หนูมีที่ไปไหม แต่พรุ่งนี้หนูจะไปกับเพื่อนใช่ไหม พรุ่งนี้เลโอเข้าเมืองกับเพื่อนนะคะ ขู่ก็เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปอีออนกับเพื่อนไปกินไซเซเรีย เพราะว่าพรุ่งนี้เซนเซไม่มาไง แล้วเราจะไปไหนอะในวันเนี้ย อากาศร้อนมากค่ะ โอ้โห ท้องฟ้าก็สดใส แต่ร้อนเหลือเกิน นี่เราออกไปข้างนอกกันนะคะ เลโอ
I never lost it. Baby, what goes will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby. What goes will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it.
ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองทาจิมินะคะ ก็เป็นเมืองใหญ่ค่ะ มองไปแบบตึกสูงๆเยอะเลย อยู่ในจังหวัดกิฟุนะคะ แต่เราจะไปที่เมืองโทกิ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ถัดไปค่ะ คือมันต้องผ่านพวกภูเขามา แล้วก็พอออกมาจากเขาถึงจะเป็นเห็นเมืองอะค่ะ นี่ค่ะดูรถรุ่นไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ ไม่รู้จักเลยว่าคือรถอะไรอ่ะ
光岡知ってるよね。
ชื่อมิซูโอกะเหรอลูก
165 じゃないの？
เฮ้ย เป็นรถเก่าเหรอ
ブラン
เลี้ยวผิดนิดนึงนะคะเมื่อกี้มีให้แบบต้องเลี้ยวไปทางซ้ายแต่ไม่ได้เลี้ยวอ่ะคราวนี้ก็ชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> ไม่รู้ไปไหนต่อเดี๋ยวตรงไปแล้วหาทางกลับแถวนี้มองไปมีแต่บ้านใหม่ๆอ่ะ เป็นพวกชุมชนใหม่ หน้าเนี่ยค่ะ เป็นที่ที่เราจะไปวันนี้ outlet ลูก outlet นี่ก็คือ toki premium outlets นะคะ เป็น outlet ที่อยู่ห่างบ้านเราประมาณ 30 กิโล ไม่เคยมาเพิ่งมาแต่ตอนนั้น ก่อนหน้านี้ที่เราพาป้าป่ามาดูรถอะค่ะ มันผ่าน ก็ยังบอกป้าป่าว่าเออเดี๋ยวพาเด็กๆมาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่จริงๆก็ไม่ใช่คนช้อปปิ้ง ไม่ใช่คนจะซื้อของนะ ดูเฉยๆ เน้นกินมากกว่า ทางเข้าอยู่ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ มีหลายร้านเลยค่ะ แล้วแบบเป็นที่ที่แบบคนต่างชาติเข้ามาไม่ถึงนะ <laughs> เพราะมันอยู่เมืองโทกิแทบจะไม่มีใครมาอยู่แล้ว ก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ คนก็จะแบบไม่เยอะแหละ แต่จริงๆรถเยอะมากเลย อ๋อ มีที่แบบว่าให้เอาหมามาผูกตรงนี้ด้วย ดูแบบเดินง่าย ไม่มีคนเท่าไหร่อ่ะ นี่ดูค่ะว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง ก็โอ้เยอะมาก นี่เราต้องเน้นของกินนะคะ มีอะไรบ้างอะที่น่ากินอะนี่ก็จะเป็นร้านที่ป้าป่าชอบนะ ทั้งเสื้อทั้งรองเท้าทั้งอะไรไหนมีราคาลด 50% 30% ไปดูซิป้ายลดราคา 50% อย่างเงี้ยเนาะลด 40% จาก 3,800 ก็มีแบบลดราคาเนี่ย ราคา ก็ถือว่าถูกหรือเปล่า อันนี้มีแบบไซส์ละคู่มั้งเนี่ย เลโอนี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อรองเท้าว่าใส่รองเท้าป้าป่าไซส์เดียวกับป้าป่าเลย มันเป็นผ้าแบบเนี้ย ผ้ามันๆอะแล้วป้าป่าเขาก็จะใส่แต่แบบเนี้ยนี่ครูบอกขอเข้าร้านเลโก้ ไหนเข้าไปดูซิราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เลยเขาก็จะสนใจเลโก้ที่เป็นรุ่นพวกเนี้ย รุ่นรถ แต่ไม่ได้ซื้อให้ละพวกเลโก้เนี่ยเยอะละอุ้ยสวย แต่เลโอทำได้หมาว่าถ้ามาหมาทำไม่ได้อันนี้หมาก็ชอบนะเนี่ย เป็นรูปอ่ะอันนี้มันเป็นอาคารเหรอหมาชอบแบบนี้มากกว่า แต่เซตแฮร์รี่นี่ชอบนะมาหมา
好きなのこれ。
<laughs> น่ารักอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยเลย ถ้าเรามีที่วางมีอะไรมันก็จะสวยนะ วางตั้งไว้ เนี่ยเขาบอกเลยอันสุดท้าย เนี่ยมันน่ารักน่ารัก มาริโอนี่แบบชอบสุดแล้วอ่ะ นี่เลโอมาอยากให้หนูต่ออันเนี้ย นี่ก็น่ารักมาก น่ารักมากทุกอันนะ อันนี้ให้เลือกทำเองนะ3ตัวแบบไหนก็ได้นี่ มีหัวมีอะไรให้เลือก นี่กูจะเข้าร้านแวนก็เข้าอ่ะ มันต้องไซส์เลโอแล้วลิกูใส่ไม่ได้ลูก โอ้ยลายเก๋มากเลยอ่ะ นี่ค่ะคู่นี้มีแมว ก็ถูกนะคะ บางคู่แบบ2,990 เยน เลโอตอนนี้เขาใส่รองเท้าคู่เดียวใช่ไหม ไปโรงเรียนก็คู่นี้ ไปเที่ยวก็คู่นี้เลยบอกว่า ถ้าหนูมีแบบรองเท้าสำหรับไปเที่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ย มันถึงดูสวย เข้าร้านนี้ค่ะ ชอบลาย จะไปดูหน่อย นี่ไง มาถึงก็ชอบเลย ทำไมไซส์ SS มันใหญ่จังนี่ขู่ก็ใส่ไม่ได้ แต่แบบลายมันเก๋อะชอบเสื้อร้านเนี้ยขู่เขาชอบดราก้อนบอลนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวซื้อให้ เสื้อเด็กน่ารักมาก เห็นไซส์ไหมลูก 160 เอ้ย 150 เขาบอกมีอยู่แถวเนี้ย ตัวนี้อยากได้มากเลย แต่มีแต่ไซส์ 120 ไซส์เด็ก น่ารักสุดๆ เนี่ยน่ารักทุกลายอ่ะ โอ้โห โอ้โห น่ารักมากอะ ผ้าเช็ดหน้า ลีน่าบอกเจ้าลายนี้ น่ารักอะ หมายังชอบเลย เหมือนราคาไม่ได้ต่างกับซื้อในเน็ตเลยอะ <laughs> เอ้ย น่ารักนะลีน่า ลายน่ารักด้วยอะ ป่ะ บอกเข้าร้านนี้นะ แชมเปี้ยน อะไรเขาบอกวันนี้ลด 30% เพิ่มขึ้นมาอีกเหรอ แปลว่าขั้นต่ำ 30% เลยเหรอ โอ้ ที่เขียนว่า 30% แปลว่ากลายเป็น 65% อ๋อ โอเค คือราคาจาก 6,000 เยน ลดไปเท่าไหร่ เหลือ 3,000 กว่าเยนเงี้ยเหรอ โอ้ คำนวณมาให้ด้วยว่าเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นแบบไม่ได้ลด แปลว่าลด 30% นี่มัมม่าชอบอันนี้ อ๋อ เร็วอยากได้เสื้อมหาลัยเยลค่ะ หมวก ลดราคา 50% แปลว่าลด 65% อันนี้ถูกอยู่ อันนี้ได้ สีนี้ก็โอเคนะ สีนี้ก็โอเค เอาสีไหน ก็ว่าจะไม่ได้ซื้อนะ ก็ซื้อจนได้เนาะ อะไรนะ ฮะ บอกมัมม่าบิมโบ บอกว่ามัมม่ายากจน <laughs> นี่มี food court ค่ะ เข้าไปกินอะไรกันก่อนดีกว่า ที่ food court ดูดี อุ้ยใหญ่มากเลย นี่เดี๋ยวจะกินร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ ของเรโอกับลิคุเหมือนกันนะคะ แล้วก็พาลีนะมาเลือกซื้อนะ ซึ่งลีนะเป็นคนแบบเลือกยากกินยากอ่ะ เอาไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ถือได้ไหมลูก โอเค สรุปคือสั่งเหมือนกันหมดเลยนะคะ เรโอลิคุลีนะ เวลาไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ก็คัตสึด้งไปค่ะ คือเขาไม่มีขายแยกค่ะเลยต้องมาเป็นเซตแล้วแบบมีเซตคิชิเมนมาด้วย ไม่รู้จะกินหมดไหม คิชิเมนนี่คือมันจะเป็นเส้นของคนแถบนี้นะคะเนี่ยเป็นเส้นแบบหนาๆโอ๊ยทำไมไม่เห็นเส้นสักที <laughs> เนี่ยเส้นแบบนี้ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เหมือนอุด้งอ่ะเป็นอุด้งแบบแบนๆ ก็ยกให้เรโอไปกินค่ะคิชิเมน <laughs> ไม่ชอบแนวนี้ ไม่ชอบแนวอุด้ง เนี่ยแล้วตามความคาดหมายริคุกินไม่หมดแทบไม่กินเลยต้องให้เรโอกินให้อีกแล้ว นี่น่ารักเนาะเป็นแบบสนูปี้ <laughs> น่ารักออกอุ้ยลายน่ารักมากอุ้ยแต่ชอบรองเท้าจังเลยรองเท้าน่ารักมาก อันนี้ 20,000 เยนค่ะมันก็ถือว่าราคาจับต้องง่ายค่ะนี่นะเขาชอบ อ๋อ50แล้วบวก 25% เหรอ เสื้อนะคะจากประมาณ 50,000 เยนอะเหลือประมาณเท่าไหร่อะ ไม่ถึง 20,000 เยนอะ แต่ราคาแบบถูกแล้วก็ลดจริงค่ะแต่แบบไม่ได้ชอบ <laughs> ชอบสนุปปี้นะแต่สนุปปี้เขาไม่ลด <laughs> เข้าไนกี้ก่อนลูก ไปซื้อเชือกผูกรองเท้าให้เรโอใหม่ก่อนมันขาด นี่คือราคาถูกกว่าปกติหรือเปล่าเนาะเลือกไซส์ดูสิลูก27มีไหมราคาเหมือนจะถูกเลยอะประมาณแบบ 3,999 2,999 4,999 อะไรอย่างเงี้ยถูกเลโอเลือกพวกนี้ได้เลยอะมันถูกมากทุกอันเลยอะ เนี่ยอย่างที่เราถือ 6,000 เยนถูกมากลูก นี่ราคาแบบ 5,000 เยนน่าซื้อเนาะ
白買ってよ。
สวยอะหมาชอบคู่นี้นะมันเหมาะกับลิคุอะ ลองก่อน24จริงๆปกติหนูใส่23
なんかこれサッカーシューズ、なんかこれサッカーシューズみたい。
นี่เหรอของเรโอ ก็โอเคนะ
ไม่โอเคนะครับ
สวยอยู่
อันนี้ うちに。
คู่นี้ก็ 5,000 เยนก็โอเค เนี่ยไม่ได้จะมาซื้อรองเท้าเลย <laughs> ซื้อจนได้ พอดีเป้าสวยนะสวย เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ มาม่าเชียร์นี่นะนี่นะไม่ชอบ <laughs> มันน่ารักอ่ะไปลองใส่ก่อนลูกใส่ได้ไหม เบื่อสีดำใส่สีอื่นบ้าง สวยนะ ราคา 4,000 เยนซื้อเลยจ้า ประมาณแบบซื้อได้3คู่อะปกติคู่เดียวสัก 15,000 เงี้ยอันนี้ซื้อได้3คู่เลย มาแบบไม่ได้จะซื้ออะไรเลยนะคะเนี่ยจะมากินข้าวเฉยๆเดินไปดูตรงนั้นสิ มีวิว โอ้โหเห็นวิวเมืองแสดงว่าตรงนี้มันก็อยู่ที่สูงเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นเนินสูงขึ้นมาโอ้อยู่ภูเขาเลยเนี่ยเอ้าที่เราอยู่ตรงนี้มันคือบนเขาเลยนะเนี่ย ไม่รู้เลยว่าอยู่บนเขา เอ้าเราขับรถมานี่เราไม่รู้นะว่าเราอยู่กันสูงขนาดนี้ เนี่ยมองไปตรงนั้นเป็นเมืองหมดเลย ตรงนี้คือให้เอาหมามาเดินเล่นได้นะถึงมีที่ล้างเท้าหมามีที่เนี่ย ผูกหมาเหมือนที่บ้านเราอะ อันนี้เขาให้ยืนถ่ายหรือเปล่าลูกให้ยืนถ่ายรูปอ๋อเป็นแบบว่าเล่นอะไรนะเขาเรียกชิงช้า ชิงช้าที่น่ากลัว <laughs> เนี่ยมันจะแบบว่ามีความหวาดเสียวอย่างนี้หรอ เดินไปขึ้นรถกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าเดินอ้อมดูหมดหรือยังนะ แต่ว่าหมดเวลาแล้วกลับบ้านก่อนโอเค อันนี้เป็นร้านรถที่มากับป้าป่าวันก่อนนู่นนะคะที่มาดูรถกัน ก็คืออยู่ตรงนี้นี่เอง
So blinded, you got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost. Survived it. Now you're all gone, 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 my friend. Oh Lord, I guess you fooled me once, but I ain't falling.
โดนนาวีหลอกมาทางอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยปกติไม่เคยเข้าถนนเล็กๆมาก่อน เฮ้ยแบบ กุ้มใจเลยเมื่อกี้เกือบผ่านไม่ได้เพราะว่ามีรถสวนมา <laughs> ทางแม่เจ้ามากเลยอ่ะทำไมเราต้องมาทางนี้ <laughs> ทางเขา คือเป็นทางที่เลี่ยงที่สุดอะค่ะแต่นาวีอยู่ดีก็บอกให้เลี้ยว งงเลย
後ろから車来てるよ。
ฮะ
後ろから車。
หรอเฮ้ยมาม่าเซ็งอะ ป่ะกลับมาบ้านแล้วค่ะ ทุกคนก็มายืนรอป่ะ
Oh no, gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul, But babe, how could I know you're cold? Shame on you. Should have seen what you were like. Dangerously nice. You got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost, surviving. Now you're all gone.
เห็นหน้าลินาแล้วทุกคนก็แบบไปรวมตัวกันนึกว่าลินาจะมีขนมให้ เออลินาแค่เรียกโดราตัวเดียวเนาะคนอื่นเขาไปทำไมอ่ะ
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ อาเมะ ของ แล้วก็ไลค์กันแล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะเจ้าแน่
Dangerously nice. You got me all lost, so blind.